Will you be quick enough?
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 155 Demon Hunter Natalya Set โดยเซต Natalya นั้นจะมีเซตโบนัสก็คือ เมื่อครบ 2 ชิ้น เราจะลด cooldown ของ skill Lens of Vengeance 4 วินาทีทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรู เมื่อครบ 4 ชิ้น Lens of Vengeance จะมี damage เพิ่มขึ้น 100% เมื่อครบ 6 ชิ้น หลังจากเราใช้ Lens of Vengeance เรา จะโจมตีเพิ่มขึ้น
I'm still waiting.
14,000% และรับ damage ลดลง 60% เป็นเวลา 10 วินาที โดย build ของ Challenge Rift ที่ให้มาในครั้งนี้ เขา จะให้เราใช้
Not ready yet.
Staff ที่เป็นการวิ่งวนหมุนยิงศัตรูรอบตัวในระยะใกล้เป็น damage หลักนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นของ build นี้นั้น ก็ จะคล้ายๆกับ
My hatred is too low.
build Rapid Fire ที่ผมเคยทำไปนะครับ ก็คือเริ่มต้นมาให้เราใช้ Lens of Vengeance ก่อน หลังจากนั้นสามารถใช้ skill damage หลักคือ Staff วิ่งเข้าใส่ศัตรูได้เลย ในระหว่างทางหากมีการโดนโจมตี ก็ให้ใช้ Smoke Screen ในการหลบหนีศัตรูนะครับ แต่หาก Hatred เราหมด เราก็ยังมี Skill Hatred Regenerator ก็คือ Skill Entangling Shot ที่เราสามารถที่จะใช้เพื่อที่จะให้ใช้ Staff ต่อไปได้นะครับ ข้อควรระวังของการทำ Challenge Rift ในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เล่นตัว ระยะใกล้มา
I need more hatred to do that.
ก่อน ก็คือถึงแม้ build นี้จะ เป็น build damage ระยะใกล้วิ่งเข้าใส่ศัตรูก็ตาม
I must wait longer.
แต่ Demon Hunter นั้นโดยธรรมชาติเป็นตัวที่บางกว่า
Not enough hatred.
ตัวมาลีอื่นๆอยู่แล้ว
I must wait longer.
ดังนั้นการวิ่งเข้าใส่ศัตรูโดยตรง มีโอกาสสูงที่จะทำให้เราตายง่ายนะครับ ซึ่งในวิดีโอคลิปนี้
I need more hatred to do that.
ผมก็ได้ตาย อยู่ 2-3 ครั้งเนื่องจากวิ่งเข้า ใส่ศัตรู
I must wait longer.
โดยไม่ระวัง HP ของตัวเอง
Sweet revenge!
อีกอย่างหนึ่งคือ Challenge Rift ครั้งนี้ map ค่อนข้างงงพอสมควร ดังนั้นการเปิด map หากเราหลงก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ
My hatred is too low.
ผมขออนุญาตรันคลิปนี้จนจบ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผมเดิน map ยังไง หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Channel ของผมด้วยนะครับ หรือหากมีข้อติชมอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้
Need more time.
หรือเข้าไปคุยกันในเพจ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ก็คือหมีเหงา Channel เหมือนกับชื่อ YouTube เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Not ready yet.
Not enough hatred. I'm still waiting. Not ready yet. Your fear betrays you! I'm still waiting. My hatred is too low. Need more time. Feel my wrath. I'm still waiting. I wish I could do that. Not ready yet. Need more time. I need more hatred to do that. You won't survive that! Not ready yet. Do you want more? I'm still waiting.
The Rift Guardian.
Need more time. Not enough hatred.